ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีมาบ้านอันคุณยายตึงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มาเห็นผักไซ อุ้ย ตะแม่นงามคักงามแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักไซนี่ งามคักงามแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผักไซนี่สามารถอันกระจายเม็ดเลือดฝอยได้เด้ พ่อแม่พี่น้อง ผักไซน่ะ กินแล้วเม็ดเลือดฝอยเฮาสิกระจาย แล้วก็ไอ้นั่น พวกจั่งลุงนพพรจั่งซี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ลาวเป็นไขมัน ไขมันติดตับแหม พ่อแม่พี่น้อง พอไปหาหมอ หมอถามว่าคุณลุงไปเฮ็ดหยังมา พวกไขมันอีหยังอะ หลุดออกบักหลาย พ่อแม่พี่น้อง ลาวก็เลยบอกว่าลาวกินผักไซค่ะ แล้วก็ลาวเท้าบวมพร้อมเด้ พ่อแม่พี่น้อง เท้าบวม หมู่ลาวก็บอกว่าให้กินผักไซนี่ มันสิเฮ็ดให้พวกเส้นเลือดฝอยอีหยังเฮาเนี่ย แบบกระจายค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บ่ไอ้นั่น ขาเขอหยังนี่บ่บวม พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง คุณยายตึงเนาะ ลาวผู้เฒ่า ลาวก็อันปลูกนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกเล็กๆ น้อยๆ นี่ค่ะ นี่ป้าตุ้ยกะปีกะสิเก็บเอาไปกิน พ่อแม่พี่น้อง นี่ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีกะสิเก็บเอาไปกินผักไซนี่ล่ะ ผู้ใดเท้าบวมเท้าหยังแล้วก็แบบเลือดหนืดเลือดหยังนี่กินได้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีก็กิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าตุ้ยกะปีก็กิน พ่อแม่พี่น้อง นั่นล่ะ ซอยบ่ให้เลือดหนืดเลือดหยัง พ่อแม่พี่น้อง ละเมิง อุ้ย สะระแหน่คุณยายตึงก็งามค่ะ นี่ผักคุณยายตึงค่ะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ลาวปลูก พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ต้นบักพริกลาวก็ปลูกใส่อันกระถางต้นเดียวของป้าตุ้ยกะปี อันอึดบ่อนปลูกหลายแม่น ปลูกอันนั่นโลดล่ะ กระถางหนึ่งสามต้นสี่ต้นโลด พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอา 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 พ่อแม่พี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอา เอาไปกิน เอาไปกิน พ่อแม่พี่น้อง เอาไปกินค่ะ นี่ ป้าตุ้ยกะปีกะอันเลือดหนืด พ่อแม่พี่น้อง กินแล้ว เลือดเฮาก็สิได้อันไหลเวียนหมุนเวียนดี พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นตาเชื่อเด้ เฮาก็ต้องเชื่อ พ่อแม่พี่น้อง แต่ป้าตุ้ยกะปีกินพวกผักต่างๆ อะ ที่อยู่บ้านน่ะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ยังว่า ผมนี่ก็อันเกิดขึ้นมา นู่นนี่นั่น พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นี่ ผมน้อยๆ แน่ๆ เกิดแทงขึ้นมาแหม พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นตาเชื่อก็เชื่อ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กินได้ ใบก็กินดี หน่วยก็กินได้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ป้าตุ้ยกะปีเก็บเอาไปกิน พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีเก็บเอาไปกิน พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ย ยังว่า อันอยู่แถวบ้านน่ะ ลุงลาวไปคั่วลั่วเอามากินจนหมด พ่อแม่พี่น้อง นี่สะอื้นสะออน งามคักนี่ ผักไซ่ หรืออัน ไอ้นั่น อันอิหยัง มะระ มะระไทยเฮา มะระน้อยเฮา พ่อแม่พี่น้อง ตะกี้นี่ป้าตุ้ยว่าขม เดี๋ยวนี้มันบ่ขมดอกพ่อแม่พี่น้อง เฮากินบักมะระได้ เฮาก็กินอันนี้ได้ เท่านั้นล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย บ่ขม บ่ขม แซ่บ แซ่บ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มะระน้อย มะระน้อย หรือผักไซ่เฮาค่ะ